สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเรื่องเล่าตำนาน วันนี้เราจะพาทุกท่านล่องขึ้นเหนือ ไปตามรอยความเชื่ออันศักดิ์สิทธิ์ กับเรื่องราวของพญานาคในแม่น้ำปิง ตำนานลึกลับแห่งดินแดนล้านนา แม่น้ำปิง สายน้ำเส้นเลือดใหญ่ของเชียงใหม่ ไม่ได้มีเพียงความงามทางธรรมชาติ แต่ยังซ่อนเร้นด้วยเรื่องราวของพญานาค ผู้ปกปักรักษาสายน้ำแห่งนี้ หนึ่งในตำนานที่เล่าขานกันมาอย่างยาวนาน คือเรื่องราวณท่าน้ำวัดฟ้าฮ่าม เชื่อกันว่าบริเวณนี้เป็นที่อยู่ของพญานาค นามว่าพญาเอรักปัตตนาคราช และพญาธนมูนาคราช คนเฒ่าคนแก่เล่าว่า
ในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง มักจะมีแสงสว่างวาบพุ่งขึ้นมาจากวังน้ำวนหน้าวัด ส่องสว่างไปทั่วท้องนภา จนเป็นที่มาของชื่อวัดฟ้าฮ่าม ซึ่งหมายถึงฟ้าที่สว่างไสวยยามค่ำคืน นอกจากนี้ตลอดสองฝั่งแม่น้ำปิง เราจะพบเห็นสถาปัตยกรรมล้านนา ที่ประดับตกแต่งด้วยรูปปั้นพญานาค ตามบันไดวัดและเจดีย์ต่างๆ สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาที่ชาวล้านนามีต่อพญานาคราช ในฐานะเทพผู้บันดาลความอุดมสมบูรณ์ และผู้คุ้มครองพระพุทธศาสนา ให้ดำรงคงอยู่คู่เมืองเชียงใหม่ สืบทอดมารุ่นสู่รุ่น เรื่องราวเหล่านี้
คือมนต์เสน่ห์แห่งตำนานที่ยังคงมีลมหายใจอยู่ในปัจจุบัน หากคุณชื่นชอบเรื่องเล่าลึกลับ และตำนานไทยที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม ช่องเรื่องเล่าตำนาน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ